โอเคครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราก็จะมาอยู่กันกับปืน AK47 Enterprising นะครับหรือว่าปืนที่ใช้แต้มแรงแรกมาก็คือตระกูล AK นะครับผม ก็จะมาเปรียบเทียบดูว่าระหว่างตัวนี้กับ AK Angel เนี่ย Angel Part เนี่ยที่ได้มานะครับสายเติมครับผมมันแตกต่างกันแบบไหนแตกต่างกันแค่ไหนนะครับผมนี่สำหรับตัวนี้ก็เป็นการใช้แต้มแรงนะครับ หลายๆคนอาจจะสงสัยนะครับแต้มแรงแรกตรงไหนนะครับเข้าไปที่ ร้านค้านะครับผมแล้วก็ห้างแต้มนะครับแล้วก็ นี่ล่างสุดเลยครับข้างล่างรีไซเคิลนี่ครับแต้มแรงนะครับอันนี้คือแต้มแรงนะครับที่ผมแตะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่รับโดยการแข่งขันศึกจัดอันดับนะครับแล้วก็เอามาแลกนะครับผมนี่AK นะครับนี่ ถ้าใช้ 80 เนี่ย เราไปคลิกที่ซื้อกันเลยครับ ก็จะได้ 30 วันหรือว่าถ้าใคร อยากได้ถาวรก็ ซื้อได้เลยครับ280 เหรียญแต้มแรงนะครับผมถือว่า ใช้ถูกมากเมื่อเทียบกับพวกAN AR 15 พวกนี้นะครับ นี่ ไอ้พวกนี้ถาวรใช้ 550 แต้มแรงนะครับผมได้แลก ไปรีวิวแล้วแหละแต่ไม่ได้เป็นถาวรนะครับผมเพราะว่าผมบอกว่ายังไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับ พวกนี้นะครับ damage มันค่อนข้างจะน้อยไปผมชอบ damage จัดๆอย่างพวก AK มากกว่านะครับ damage 35 เลยครับสำหรับตัวนี้ข้อเสียของมันคือเป็นระดับสีฟ้าแค่นั้นเองครับผมแล้วเราก็มาดูกันเลยครับว่า มันแตกต่างกันกับ AK Angel ยังไงครับ ข้อเสียที่ เห็นเด่นๆก็คือ AK แต้มแรงเนี่ย มันสามารถอัพได้แค่เลเวล 10 นะครับผม skill ปืนมันก็จะน้อยลงไปตามนั้นนะครับผม ค่า status ที่เพิ่มขึ้นมาก็จะเพิ่มน้อยนะครับผมในกรณีที่อัพเต็ม เลเวล 10 แล้วนะครับส่วน AK Angel Part เป็นระดับสีม่วงนะครับซึ่งมันสามารถอัพได้ถึงเลเวล 15 นะครับถ้วยก็ปลดล็อกได้ถึงเลเวล อันที่ 3 เลยนะครับผม ค่า สถานะของปืนเนี่ยค่า status ต่างๆของปืนก็จะเพิ่มขึ้นมาเยอะมากนะครับถ้าอัพเต็มนะครับผม ก็จะ ข้อแตกต่างแรกนะครับเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลพื้นฐานกันก่อนครับสำหรับ AK ทั้ง 2 ตัวนี้นะครับผม damage นะครับทั้ง 2 ตัวเท่ากันนะครับ damage พื้นฐานอยู่ที่ 35 นะครับ ส่วนอัตราการยิงนะครับผมทั้ง 2 ตัวก็เท่ากันนะครับอยู่ที่ 58 นะครับ แล้วความแม่นยำนะครับผมAK แต้มแรงเริ่มต้นอยู่ที่ 63 นะครับส่วน AK Angel เนี่ย อันนี้ผมอัพมานะครับเราไปดูเริ่มต้นอยู่ที่ 63 เหมือนกันนะครับการควบคุมของ AK Angel เนี่ยอยู่ที่ 41 ครับทะลุ 16 เคลื่อนไหว 66 นะครับผม ส่วน AK ตรงนี้อยู่ที่ 41 เหมือนกันครับการควบคุมทะลุ 17 นะครับถือว่าทะลุมากกว่านะครับมากกว่านิดนึงนะครับการเคลื่อนไหว 63 เท่ากันนะครับกระสุน 30/60 นะครับส่วน AK ม่วงกระสุนอยู่ที่ 33/66 นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนครับโอเคกระสุน มากกว่านิดหน่อยนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ ถือว่าโดยรวมแล้วไม่ได้ห่างกันมากนะครับสำหรับ AK เอา damage รุนแรงควบคุมพอใช้ก็พอแล้วครับเดี๋ยวโอเคก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ AK แต้มแรงนะครับสามารถอัพถึงได้ถึงเลเวล 10 นะครับ เรามาดู skill พื้นฐานที่เขาให้มาก่อนครับ AK แต้มแรงมือว่องไวนะครับ เปลี่ยนอาวุธได้เร็วครับมือเย็น เปลี่ยน magazine บรรจุกระสุนเร็วนะครับผมสำหรับ AK แต้มแรงตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลพื้นฐานของ AK Angel กันก่อนครับ speed รุนแรงนะครับความเร็วเคลื่อนที่นะครับ magazine นะครับกระสุนเพิ่มมา 1% นี่ครับกระสุนก็จะเพิ่มมา 3 นัดนะครับ magazine ละ 3 นัดนะครับผม ก็มือว่องไวนะครับสลับอาวุธเร็วนะครับมี สถานะเริ่มต้นมาครับส่วนไอ้เพิ่มความแม่นยำนี่คือผมอัพมานะครับอัพความชำนาญนะครับนี่อัพมานะครับนี่ มันเลือกได้นะครับเปลี่ยนอาวุธเร็วหรืออันนี้หรือเพิ่มการเจาะเพิ่มความแม่นยำก็ได้ครับนี่นะครับแต่ผมใช้อันกลางนะครับ โอเคก็จะประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันครับไปลองเล่นดูครับว่า2ตัวนี้ เมื่อ เอาเข้าไปเล่นในสนามจริงแล้วเนี่ย มีข้อดีแตกต่างหรือว่ามีอะไรแตกต่างกันยังไงบ้างครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ โอเคครับเราก็จะมา ลองปืนในโหมด Deathmatch นะครับในด่านภูเขาหิมะนะครับก็จะฝึกยิงหัวไปด้วยนะครับผม ก็จะลองเป็น AK แต้มแรงกันก่อนนะครับผม โอเคเข้ามาในเกมโอ๊ย เข้ามาก็เจอเลยครับ เดี๋ยว โอเค damage ยังดูไม่ออกพยายามดู damage ที่ทำกับศัตรู ไว้นะครับเดี๋ยว ข้างหลังยิง เข้าหัวไป120นะครับสำหรับ damage หัวในระยะไกลนะครับผม ก็ถือว่ารุนแรงนะครับเข้าเม็ดเดียวคือ หัวแตกเลยนะครับ ระยะใกล้ยิงอัดตัวไปเดี๋ยวแป๊บนึง โอ้โหโดดเข้าไปหาทาง ปืน sniper เขาเลยอ่ะโอ้โห ยิงไม่โดนให้มันรู้ไปอย่างงี้ damage ระยะใกล้เหมือนจะ30นะครับผม เรียบร้อยครับ28นะ อันนี้ดูไม่ออกเหมือนกันครับเต็มหัวไป พยายาม ดูที่ damage แล้วก็ดูที่เป้า เวลาผมยิงนะครับว่ามัน132โอ้โหระยะกลางถือว่าโอเคเลยนะเข้าหัว อันนี้ โอเค34นะครับ damage ระยะกลางนะครับเมื่อกี้ละ damage ระยะไกลโอ้โห ระยะใกล้เข้าหัวไป140นะครับเมื่อกี้ damage ระยะไกลดูเหมือนจะ30อันนี้28เหมือนเขาจะมีเกราะนะครับคนนี้เล่นเป็นพอสมควรนะครับโยกตามผมด้วยโอ้โหเรียบร้อยไปครับ นะครับ ก็คุมมันก็เหมือน AK ทั่วไปครับการคุมปืนนะครับยิงประมาณ 2-3 นัดมันก็เริ่มคุมยากแล้วนะครับ ให้กดยิงเป็นชุดหรือว่าระยะไกลเนี่ยไม่ว่าปืนไหนๆก็ควรจะยิงทีละนัดนะครับแต่ว่าก็ โอ้โหไม่ไหวครับ ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับกดยิงทีละนัดนะครับแต่ว่ากดแบบย้ำๆรัวๆได้นะครับผม มันลั่นกระสุนค่อนข้างตรงเลยนะครับ เต็มหัวเลยอะไรกันครับเนี่ย โอเค แป๊บหนึ่งครับ กดย้ำๆครับโอเคอันนี้ติดขึ้นหัวไปครับโดนนัดหนึ่งแตกครับ ปึ๊บโอ้โห ระยะกลาง เมื่อกี้ถือว่ายิงเขาเข้าได้น้อยมากเลยนะเข้าแค่24เองนะในระยะเกือบจะ ไม่ไกลโอ้โหข้างหลังเหรอ ระยะไม่ไกลเท่าไหร่นะครับสำหรับคนโอเค คนนี้ยิงเข้า35ไม่มีเกราะแน่เลยครับยิงแบบ เต็ม damage ของปืนเลยอะนะโอ้โห โดนหลังอีกละ อ้าวเราเกิดตรงนี้เดี๋ยวขึ้นไปจัดคนนั้นก่อนครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะ นี่ไงนี่ไงล่ะเต็มหัวครับเอ้า ยังไม่ตายอีกเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรกันครับเนี่ยข้ามหัวไปข้ามหัวมาโอ้โห เฮ้ยตัวทองเหมือนกันเอ้า เพิ่งเกิดตึ้งโอ้โห คนที่หนึ่งครับเอาของเราไปได้ไง โอ้โห ขึ้นหัว ที่หนึ่งได้ไงที่หนึ่งได้ไงแล้วเรียบร้อย
Mission success.
จบแล้วครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ AK แต้มแรงนะครับเดี๋ยวเราไปลอง AK Angel กันก่อนนะครับผม แล้วเดี๋ยวเรามาสรุปกันตอนท้ายนะครับเดี๋ยวผมขอ ไปลองอีกปืนหนึ่งก่อนนะครับผม นี่นะครับฆ่าไป20ตายไป7นะครับโอเคเราไปกันต่อเลยครับสำหรับ deathmatch โกภูเขาหิมะนะครับผม เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวเข้าไปค่อยเปลี่ยนอาวุธนะครับผม เอามาเหมือนกันนะครับสำหรับ AK ตัวนั้นนะ ให้ดูที่ damage ทุกระยะให้ดีนะครับผมบางทีผมก็
Let's do this.
อาจจะไม่ทันมองนะครับช่วยโอเคเปิดมาก็เจอเลยครับยิงไป เข้าไป1นัดครับ34นะครับโผล่มาปะเนี่ยไปไหนแล้วนี่เหรอเอายิงขาก็ได้ครับอ้าวผมดู damage ไม่ทันเอ้ยตายแล้วโอ้โหอะไรกันครับเนี่ยมาตั้งแต่ตอนไหน เดี๋ยวเราเกิดโอเคตรงนี้นะครับ อ้าวเข้าหัวไป136นะครับ เอาโอเคร้อยเท่าไหร่ไม่รู้ เดี๋ยวมีตัวเฮ้ยเอ้า โอ้โหทำไมยิงผมไม่ตายครับตัวนี้ โอ้ยถือว่ายิงแรงนะครับ34 35เอ้ยโอ้โห ไม่มีเกราะกันสักคนเลยเหรอผมไม่ได้ยิงหัวใครเลยนะเนี่ย เดี๋ยวโผล่มาตรงเอ้าตัวทองโอ้โหข้างหลังลอยมา โอ้โห จังสี่ เฮ้ย เห็นผมหรือเปล่าน่ะ กระโดดขึ้นวิ่ง สวนผมไปเฉยเลยตัวคนนี้ขอแล้วกัน คนนี้อีกคนนึงโอเคเข้า34 35นะครับผมถือว่า ยิงรุนแรงนะครับหรือว่าศัตรูไม่มีเกราะกันแน่ครับไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมสำหรับAK ตัวนี้นะครับโอเค ตอนแรกเข้า25น่าจะโดนขานะเอ๊ะ ดูเหมือนทุกตัวคือยิงเข้า35 35หมดเลยคนนี้32 34เนี่ย เดี๋ยวโผล่ทางนี้โอเค35เนี่ยโอ้คนนั้น damage เท่าไหร่เดี๋ยวขอยิงหน่อยโอเค34เข้าหัว140เลยนะครับ โอเคเข้าหัวเท่าไหร่ไม่รู้ครับเดี๋ยว มัน กระสุนคนยิงเฮ้ยโอ้ยคนนี้ยิงเข้าแค่28ครับระยะกลางนะครับเรา ผมยืนยิงยืนวัดไปเลยนะครับเขาโยกได้ดีนะครับเขาเล่นเป็นพอสมควรนะครับคนนี้ โอเค ไม่เท่าไหร่ครับโดดลงมาครับโดดลงมาโดดลงมาโดดลงมาเอา ตายไปแล้ว คนไหนใครยิงเขาโอเคคนนี้ระยะนี้34 26เหมือนกันนะครับ26 27นะครับแต่ก็ถือว่ารุนแรงนะครับเข้าหัวเป็น140ครับทุกคนโอ้โหแล้วไม่ตายด้วยยิงโดนไป2นัดครับ35 35ครับ เฮ้ยโอ้โหตัวทองเรียบร้อยหายตัวทองเราก็เกือบตายโอ้โห เก็บงานได้ดีเสื้อเหลืองไปไหนละ เรามาเกิดอีกจุดหนึ่งนะครับแก้แค้นไม่ได้เลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอา ตายยากตายเย็นแท้ตัวนี้ เรายิงไม่โดนเองนะครับ คือได้ยิงโดนนะครับให้ดูการกระจายของกระสุนปืนด้วยนะครับแล้วเอาไปเปรียบเทียบกันนะครับสำหรับทั้งสองปืนนะครับถ้าใคร ดูอยู่นะครับผมโอเคก็จะประมาณนี้นะครับผมก็จะประมาณยิงประมาณ 3-4 นัดนะครับ สำหรับ AK นะ โอเคโอ้โหเข้าหัวไปครับ ก็จะประมาณนี้ครับAK ส่วนใหญ่นะครับยิง 3-4 นัด เราปืนก็ค่อนข้างที่จะควบคุมไม่ได้อยู่แล้วนะครับ โอเคครับหลังจากที่เป็นลองเล่นมาแล้วผมรู้สึกว่า AK Angel นะครับผมตัวนี้นะครับค่อนข้างที่จะยิงได้แม่นกว่านะครับ หมายถึงทำ damage ได้คมกว่านั่นเองนะครับผมอาจจะเป็นเพราะความแม่นยำนะครับผมเพราะว่า ผมอัพมานะครับความแม่นยำมัน 67 นะครับตอนผมเล่นเนาะแล้วก็อันนี้ความแม่นยำแค่ 63 เพราะปืนนี้ผมเพิ่งได้มาเลยนะครับผมเพิ่งแลกมารีวิวนะครับผมไม่ได้อัพอะไรเลยนะครับความชำนาญนี่ผมอัพไปแค่อันแรกอันเดียวนะครับผมถ้าอัพให้ถึงเลเวล 9 หรือ 10 เนี่ยมันก็จะเป็นประมาณ ค่า status ก็จะประมาณนี้นะครับประมาณAK ตัวนี้เพราะว่า AK ตัวเนี้ยผมอัพไปถึงเลเวล 9 แล้วนะครับผม เหลือแค่เลเวล 10อีกนิดนึงนะครับผมใช้อยู่นะครับAK ตัวนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้ นะครับความแม่นยำนะครับ damage ระยะใกล้กลางไกลเนี่ยตัวนี้AK Angel เนี่ย จะทำได้ดีกว่านิดหนึ่งนะครับเท่าที่ไปเล่นมานะครับผมเพราะว่า บางครั้งเนี่ยเวลาเราคิดว่าเรายิงไปโดนตัวศัตรูแล้วเนี่ยบางครั้งกระสุนเนี่ย มันอาจจะ ออกขวาออกซ้ายนิดนึงต่ำกว่าเป้านิดนึงนะครับผมทำให้ damage ที่ศัตรูได้รับเนี่ยมันไม่เต็มเต็ม35นะครับผมมันก็จะบางครั้งบางกระสุนบางนัดอาจจะโดนแขนบ้างโดนขาบ้างอย่างเงี้ย damage มันก็จะหายไปนะครับผมมันก็จะ ไม่โดนเต็มๆนะสำหรับปืนบางตัวนะครับความแม่นยำมันน้อยนะครับผมมันไม่ได้พุ่งไปหาตัวศัตรูตรงๆนะครับผม โอเคสำหรับ ข้อแรกนะครับก็จะประมาณนี้ข้อที่ 2 การลั่นกระสุนมันก็เท่ากันเลยนะครับผมก็ทำ damage ได้ คือการลั่นกระสุนเท่ากันเลยผมให้เท่ากันเลยครับ damage ผมบอกไปแล้วครับตัวนี้ดีกว่านะครับถึงแม้ damage พื้นฐานจะเท่ากันที่35นะครับแต่ว่าAK Angel ดีกว่านิดหนึ่งเรื่องของความแม่นยำอยู่แล้วนะครับ ถ้าอัพหรือว่าถ้าอัพตัวนี้เต็มนะครับก็อาจจะได้ เท่ากันแล้ว นะครับ ส่วนเรื่องของ damage ในการยิงหัวนะครับ ไม่ว่าจะระยะไหนนะครับสำหรับ AK 2 ตัวนี้นะครับ โดนหัว1นัดคือศัตรูตายนะครับผม อาจจะเป็นระยะแบบไกลจริงๆแล้วก็ฟลุกยิงไปแบบทีละนัดทีละนัดเนี่ยยิงเล็งเราเล็งระดับหัวเนี่ย อาจจะไปโดนหัวศัตรูแล้วศัตรูมีเกราะ มีหมวกนะครับผม อาจจะแบบเลือดเหลือ1เหลือ2อะไรประมาณนั้นนะครับผมก็จะ แต่ว่าส่วนใหญ่นะครับโดนหัว1นัดคือตายอยู่แล้วนะครับผมสำหรับ AK ทั้ง2ตัวนี้นะครับ โอเคก็จะประมาณนี้นะครับในเกมผมไม่ค่อยได้สลับอาวุธหรือว่าอะไรเท่าไหร่ครับส่วน magazine มันไม่ได้ต่างกันมากแล้วผมไม่ได้สังเกตด้วยครับ นะครับมันมีบอกอยู่นะครับเวลาเราบรรจุกระสุนนะครับสลับ magazine มันมีเวลานับถอยหลังอยู่นะครับอาจจะเป็น 2.5 วิ 2 วิอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับ AK นะครับอาจจะ ต้องไปสังเกตกันนิดหนึ่งนะครับผมสำหรับเรื่องนี้นะครับผม โอเคสำหรับกระสุนนะครับ AK ผมมองว่าเพียงพอแล้วนะครับสำหรับ magazine ละ30นัดที่จะ ยิงศัตรู ให้ตายนะครับผมเพราะว่า ศัตรูเนี่ย ถ้ามีเกราะเนี่ยมันก็เข้าน้อยสุดที่ผมเห็นนะครับคือ AK ตอนนี้ damage อยู่ที่24นะ ประมาณ 3-4 นัดเนี่ย4นัดเนี่ย น่าจะตายแล้ว เท่าที่ยิงนะครับเท่าที่ยิงมานะครับผม damage สูงสุดก็คือ35นั่นแหละครับ ก็คือ3นัดคือตายนะครับผม damage ถ้าทำได้สูงสุดเลยแต่ถ้าศัตรูมีเกราะก็อาจจะ4นัดตายนะครับซึ่งมันเพียงพอมากๆนะครับ ไม่ว่าคุณจะยิงทีละชุดทีละ3นัดหรือว่ายิงทีละ1นัดเนี่ยขอแค่โดนศัตรู3นัดเนี่ย เจ็บหนักไม่เจ็บหนักก็คือตายเลยนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนการทะลุก็คือ ผมบอกไปแล้วนะครับ ในคลิปที่รีวิว AK Angel นะครับการทะลุมันยิงทำได้น้อยนะครับทำ damage ได้น้อยนะครับการยิงทะลุกล่องนอกจากคุณจะยิงแบบ ศัตรูมันเหลือเลือดนิดเดียวนิดหนึ่งแล้วไปหลบหลังกล่องแล้วคุณยิงทะลุไปอาจจะทำให้ศัตรูตายได้นะครับหรือว่าฟุกยิงทะลุละ กล่องไปโดนหัวอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับ AK นะครับ การเคลื่อนไหวถือว่าทำได้ดีนะครับผมAK ตัวนี้ผมอัพการเคลื่อนไหวก็จะค่อนข้างวิ่งเร็ว กว่านิดหนึ่งนะครับสำหรับ AK ตัวนี้แต่ก็ไม่ได้แย่นะครับการเคลื่อนไหว สำหรับ AK ตัวนี้นะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็น่าจะจบกันไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปมันจะยาวกันไปนะครับเดี๋ยวจะเบื่อกันก่อนนะครับโอเคสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์และกดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับถ้าใครชอบคลิปดีๆแบบนี้นะครับคลิปรีวิวปืนแบบปืนหาได้แบบฟรีๆนะครับสำหรับสายฟรีหรือว่าอาจจะ ปืนดีๆเติมแต่ไม่เข้าเนื้อมากนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผม แล้วก็คลิปอื่นๆเป็นแบบแชร์เทคนิคต่างๆนะครับใครมีความรู้ใครมีเทคนิคอะไรดีๆก็มาแชร์กันได้นะครับ อาจจะมีหลายๆเรื่องเลยนะครับที่ผมยังไม่รู้นะครับในเกมนี้นะครับเวลาทริคเทคนิคต่างๆนะครับเอามาแชร์กันได้นะครับไม่ต้องกักนะครับเพราะว่า เราก็อาจจะสุ่มไปเจอกับคนอื่นๆแบบต่างประเทศอะไรพวกนี้คน เพื่อนบ้านเราก็เล่นเกมนี้กันเยอะอยู่นะครับผม บางด่านเขาก็เป็นเซียนกันนะครับเราสุ่มไปเจอเราก็อาจจะสู้ยากนะครับผม ก็ประมาณนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมติดตามมาถึงตอนนี้นะครับผมก็จะเอาไว้แค่นี้สวัสดีแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม